ครูเช็คชื่อ EP 1โอ้ย วันนี้เราต้องมาสอนเด็กอีกแล้ว EP ครบนะนักเรียน ครูจะเริ่มเช็คชื่อเลยนะ เด็กหญิงเคส มาค่ะ เด็กหญิง ปูเป้ มาค่ะ เด็กหญิง ยายไหม มาค่ะ เด็กหญิง ส้มโอ มาค่ะ เด็กหญิง แคนดี้ มาค่ะ เด็กหญิง แพรวพราวมาค่ะ ส่วนคนสุดท้าย เด็กหญิงโมเม มาค่ะ แล้วเพื่อนที่เหลือครูจะเช็คขาดเลยนะ ค่ะ โอ้ย เด็กสมัยนี้ไม่เคยมาเรียนกันทันเลย งั้นเดี๋ยวครูไปห้องน้ำก่อนนะ และเรื่องนี้ ใครจะขอ ก็พิมพ์ชื่อลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ